สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องที่หลายคนอาจจะกังวลนะคะ ถ้าสมมุติว่าความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ย มันบานปลายไปเป็นสงครามเต็มรูปแบบขึ้นมาจริง ๆ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะเรื่องพลังงาน มันจะไปถึงขั้นไหน เรามีบทวิเคราะห์ที่โฟกัสไปที่จุดสำคัญเลย ก็คือช่องแคบฮอร์มุส ถ้าเส้นทางขนส่งน้ำมันหลักตรงนี้มีปัญหาขึ้นมาเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แล้วใครจะได้ใครจะเสีย เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ
ครับ เริ่มกันที่จุดสำคัญที่สุดเลยนะครับ ช่องแคบฮอร์มูสเนี่ย โอ้โห สำคัญมากจริง ๆ น้ำมันดิบเกือบเกือบ1ใน 5 ของโลกเลยนะครับ แล้วก็ก๊าซ LNG อีกประมาณ 1 ใน 4 ต้องผ่านทางนี้ ทีนี้ถ้าเกิดการปิดกั้นขึ้นมา ไม่ว่าจะโดยเหตุผลทางทหารโดยตรง หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าการปิดล้อมทางการเงิน คือแบบบริษัทประกันภัยเขาไม่กล้ารับประกันความเสี่ยงให้เรือที่ผ่านทางนั้นนะครับ เพราะมันเสี่ยงเกินไป
อ๋อ แค่บริษัทประกันไม่รับก็มีผลแล้วเหรอคะ
มีผลมากครับ แค่นั้นก็อาจทำให้ราคาน้ำมันพุ่งทะลุ 100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลได้เลย หรือถ้าสถานการณ์มันรุนแรงกว่านั้น อาจจะได้เห็น 130 ถึง 150 ดอลลาร์เลยก็ได้ครับ
โห ฟังดูน่ากังวลมากเลยนะคะ แล้วผลกระทบที่ว่าเนี่ยมันคงไม่ได้กระจายไปเท่ากันทุกประเทศใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ แต่ละประเทศนี่ความเปราะบางไม่เท่ากันเลย ขึ้นอยู่กับว่าพึ่งพากันนำเข้าพลังงานมากน้อยแค่ไหน กลุ่มที่ดูจะเปราะบางที่สุด ก็คือประเทศในเอเชียครับ ที่ต้องนำเข้าพลังงานเยอะๆ อย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน อันนี้กลุ่มหนึ่ง แล้วก็รวมถึงประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่อย่างเช่น อินเดีย ไทย แล้วก็เวียดนามด้วยครับ
กลุ่มเอเชียนี่ดูจะโดนหนักเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอินเดีย อันนี้น่าจับตาเป็นพิเศษเลย เพราะว่าต้องนำเข้าน้ำมันถึง 87%
โห 87%เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ มีการประเมินกันว่าถ้าราคาน้ำมันดิบมันขึ้นไปทุกๆ 10 ดอลลาร์เนี่ย อาจจะไปกด GDP อินเดียลงได้ถึง 0.3%แล้วก็ดันเงินเฟ้อขึ้นอีก 0.4%แบบนี้รัฐบาลก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าตัดสินใจลำบากครับ จะขึ้นราคาขายปลีกหน้าปั๊ม คนทั่วไปก็เดือดร้อน จะให้บริษัทน้ำมันของรัฐ แบกรับภาระก่อกระทบฐานะการเงินบริษัท หรือจะไปลดภาษีน้ำมัน รัฐก็เสียรายได้ไปอีก
อืม เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเลือกทางไหนก็เจ็บตัว
ใช่ครับ ส่วนไทยกับเวียดนามเนี่ยมีความเสี่ยงที่เขาเรียกว่า นโยบายเป็นอัมพาตหรือ policy paralysis
นโยบายเป็นอัมพาตเป็นยังไงคะ
ก็คือเหมือนติดอยู่ตรงกลางครับ ค่าเงินอาจจะอ่อนค่าลง เงินเฟ้อก็สูงขึ้น ธนาคารกลางก็จะตัดสินใจยากเลยทีนี้ จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้เงินเฟ้อ เศรษฐกิจก็อาจจะชะลอตัวลงไปอีก แต่ถ้าจะคงดอกเบี้ยไว้เพื่อพยุงเศรษฐกิจ เงินเฟ้อกับค่าเงินก็อาจจะยิ่งแย่ลง ซึ่งมันกระทบเศรษฐกิจที่พึ่งพาการนำเข้าพลังงานสูงอยู่แล้ว แล้วก็กระทบภาคส่วนสำคัญอย่างการท่องเที่ยวของไทย หรือภาคการผลิตของเวียดนามครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ยากจริง ๆ นะคะ แล้วกลุ่มญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวันล่ะคะ นอกเหนือเรื่องราคาพลังงานโดยตรงแล้วมีอะไรน่าห่วงอีกไหม
มีครับ นอกจากผลกระทบตรงๆ เรื่องราคาพลังงานแล้วเนี่ย ยังมีความเสี่ยงอีกอย่างที่น่าสนใจ เขาเรียกว่า techflation
Techflation เงินเฟ้อจากเทคโนโลยีเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือเงินเฟ้อที่มันมาจากฝั่งเทคโนโลยี เพราะว่าประเทศกลุ่มนี้เป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำคัญของโลก ทั้งชิป จอภาพ แบตเตอรี่ ซึ่งพวกนี้ใช้พลังงานเยอะมากในการผลิต พอพลังงานแพง ค่าขนส่งแพง ต้นทุนการผลิตสินค้าเทคโนโลยีพวกนี้ก็สูงขึ้น สุดท้ายมันก็จะส่งผ่านไปที่ราคาสินค้าเทคโนโลยีทั่วโลกนั่นแหละครับ โดยเฉพาะไต้หวันนะครับ ที่มี TSMC เป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่เนี่ย มีจุดเปราะบางที่น่าสนใจมากคือ เขามีก๊าซ LNG สำรองใช้ได้แค่ประมาณ 11-14 วันเท่านั้นเอง
โห แค่ 11-14 วันเองเหรอคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับความสำคัญของการผลิตชิประดับโลก เห็นภาพผลกระทบหนักๆ ในเอเชียไปแล้ว ทีนี้ไปดูภูมิภาคอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างยุโรป จีน หรือสหรัฐ เขาจะรับมือต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าดูที่ยุโรปก็ถือว่าเปราะบางสูงเหมือนกันนะครับ เพราะพึ่งพาการนำเข้าพลังงานเกือบเกือบ60%เลยทีเดียว ถ้าราคาพลังงานมันสูงค้างอยู่นานๆเนี่ย อาจจะทำให้การลงทุนในยุโรปหดตัวลง แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการลดอุตสาหกรรม หรือ deindustrialization
หมายถึงอุตสาหกรรมย้ายฐานการผลิตหนี
ใช่ครับ คือภาคการผลิตอาจจะย้ายฐานหนีต้นทุนพลังงานที่สูง ไปอยู่ที่อื่นแทนแบบถาวรไปเลยก็ได้ครับ
แล้วจีนล่ะคะ ผู้นำเข้ารายใหญ่สุดของโลกเลยนี่นา
จีนนี่ก็กระทบหนักไม่แพ้กันครับ โดยเฉพาะกับยุทธศาสตร์ วงจรคู่ หรือ dual circulation ที่เขาเน้นทั้งการส่งออก แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศตัวเอง พอพลังงานแพง มันก็กระทบต้นทุนทั้งสองด้านเลย ทั้งต้นทุนส่งออกแล้วก็เงินเฟ้อในประเทศด้วย ถึงแม้จีนจะมีท่อส่งน้ำมันตรงจากรัสเซียช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่ได้พอชดเชยผลกระทบทั้งหมดได้ครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงสหรัฐอเมริกา ดูเหมือนจะเป็นประเทศที่น่าจะรับมือได้ดีที่สุดหรือเปล่าคะ
ถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นก็ถือว่าสหรัฐเปราะบางน้อยที่สุดครับ เพราะว่าเป็นทั้งผู้ผลิตรายใหญ่ แล้วก็ผู้บริโภครายใหญ่ด้วย
ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะ ความเสี่ยงหลักของสหรัฐเนี่ย คือสิ่งที่เรียกว่า stagflationary shock
อ๋อ สภาวะที่เงินเฟ้อสูงแต่เศรษฐกิจไม่โตใช่ไหมครับ กลุ่มที่อ่อนไหวกับเรื่องดอกเบี้ยสูงๆ เช่น พวกหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี แล้วก็ภาคอสังหาริมทรัพย์ครับ
ค่ะ เห็นภาพความเสี่ยงของแต่ละกลุ่มชัดเจนขึ้นแล้ว แต่ก็อย่างที่เขาว่ากันนะคะ ในทุกวิกฤตก็น่าจะมีคนมองเห็นโอกาส หรืออย่างน้อยก็ได้รับผลกระทบน้อยกว่าคนอื่น ใครกันคะที่อาจจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์สมมุตินี้
ครับ ก็มีอยู่ 3 กลุ่มหลักๆ ที่น่าสนใจนะครับ กลุ่มแรกเลยที่ชัดเจนที่สุดก็คือพวกธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม หรือที่เรียกว่า upstream E&P
อ๋อ บริษัทขุดเจาะน้ำมันโดยตรงเลย
ใช่ครับ ก็คือบริษัทที่ทำหน้าที่หาแหล่งน้ำมัน แล้วก็ขุดเจาะน้ำมันดิบขึ้นมาขาย พอน้ำมันราคาแพงขึ้น กลุ่มนี้ก็รับรายได้เพิ่มขึ้นโดยตรงเลย อย่างพวกบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ เช่น Exxon Mobil หรือ Chevron นี่แหละครับ
ค่ะ กลุ่มนี้น่าจะยิ้มออกเลยนะคะ
ครับผม กลุ่มที่2นะครับก็คืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศ คือพอสถานการณ์โลกมันตึงเครียดแบบนี้เนี่ย รัฐบาลประเทศต่างๆ ก็มักจะต้องเพิ่มงบประมาณด้านความมั่นคง ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์กันมากขึ้น บริษัทในกลุ่มนี้อย่างเช่น Lockheed Martin หรือ RTX ก็มักจะได้รับความสนใจมากขึ้นตามไปด้วยครับ
อืม อันนี้ก็สมเหตุสมผลค่ะ แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะคะ
กลุ่มสุดท้ายนี่อาจจะเป็นผลในระยะยาวหน่อยนะครับ ก็คือกลุ่มพลังงานหมุนเวียน
พลังงานหมุนเวียน เอ๊ะทำไมล่ะคะ
ฟังดูอาจจะแปลกๆนะครับ แต่ว่าพอราคาน้ำมันเชื้อเพลิงมันแพงมากๆ แล้วก็ผันผวนคาดเดาไม่ได้แบบนี้เนี่ย มันยิ่งทำให้พลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดมาดูน่าสนใจมากขึ้น มันเหมือนเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดเร็วขึ้นนะครับ แม้ว่าในระยะสั้นๆ อาจจะยังไม่เห็นผลกระทบเชิงบวกชัดเจนนัก แต่ว่ามันเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนในอนาคตได้ครับ
ดูเหมือนจะรับมือได้ดีกว่าเพื่อน
ใช่ครับ ดังนั้นถ้ามองในแง่ของการปรับกลยุทธ์การลงทุนหรือการวางแผนเนี่ย ก็อาจจะต้องพิจารณาลดความเสี่ยงในกลุ่มธุรกิจที่อ่อนไหวกับราคาน้ำมันมาก ๆ อย่างเช่น สายการบิน ขนส่ง หรือสินค้าฟุ่มเฟือย แล้วก็อาจจะไปเพิ่มน้ำหนักในกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์แทน อย่างพวกธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม หรืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ส่วนพลังงานหมุนเวียนก็อาจจะมองเป็นภาพการลงทุนระยะยาวไปครับ
ค่ะ ก็น่าคิดตามมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้เตือนเราแค่เรื่องราคาน้ำมันเท่านั้น แต่มันเหมือนเป็นการตอกย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยว่าห่วงโซ่อุปทานโลกของเราทุกวันนี้มันเชื่อมโยงกัน แล้วก็เปราะบางกว่าที่เราคิดไว้แค่ไหน แล้วความมั่นคงทางพลังงานเนี่ยมันสำคัญจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะในยุคที่สถานการณ์โลกมันผันผวนไม่แน่นอนแบบนี้เลยค่ะ